ทัวร์ลงลีเดียหลังพูดถึงคลอดีนรับได้คุยกันแล้ว เรียกได้ว่ากลายเป็นดราม่าสนั่นกันเลยทีเดียวนะคะหลังจากที่คุณแม่ลูกสามได้ออกมาโพสต์ข้อความประกาศ สถานะแทนพี่สาวคนสนิทพลอยเชอร์มานว่าตอนนี้โสดและขอคนที่จะมาจีบพี่สาวรักเดียวใจเดียวรักจริงหวัง แต่งไม่ทำให้เสียเวลาแบบความรักครั้งสุดท้ายซึ่งก่อนหน้านี้สาวพลอยก็ได้มีการถูกจับตาเรื่องสถานะหัวใจอยู่นานที่ก่อนหน้านี้เพจดังได้ออกมาทิ้งปริศนาคำใบ้ ถึงแม้จะยืนยันว่าเป็นเรื่องสมมุติเท่านั้นโดยเพจดังกล่าวได้โพสต์ว่าสมมุตินะนางเอกหน้ามันเข้ากิ๊กกับนักร้องแรปเปอร์งานนี้ก็ทำเอาหลายๆคนพุ่งเป้าไปที่ สาวพลอยแถมช่วงหลังๆยังมีชาวเน็ตสังเกตเห็นว่ามักจะมีภาพปาร์ตี้กับนักร้องหนุ่มชื่อดังโต้ง ทูพี ออกมาบ่อยๆก่อนต่อมาทางสาวลิเดียก็ได้มีการออกมาโพสต์เผยสถานะหัวใจพลอยเชอร์มานว่าสวยแซ่บและสดสนิทแต่ ถ้าจะมีรักครั้งใหม่ขอช่วยรักพี่สาวดิฉันแบบรักเดียวใจเดียวแบบจริงใจรักจริงหวังแต่งไม่ทำให้เสียเวลาแบบความรักครั้งสุดท้ายที่จะไม่ทำให้เจ็บและเสียใจอีกนะคะประกาศให้ทราบไม่อยากเห็นพี่สาวช้ำใจอีกแล้วแต่หลังจากที่เจ้าตัวออกมาเผยสถานะของพลอยเชอร์มานขีดกลางคลอดีนโดยงานนี้ชาวเน็ตเข้ามาถล่มเละกลางไอจี อาทิโพสต์แบบนี้เท่ากับคุณทิ้งบอมให้น้องอีกฝ่ายเลยแล้วอีกฝ่ายก็ไม่มีสิทธิ์แก้ข่าวเพราะไม่ชอบออกสื่ออย่าว่า คุณพลอยเลยค่ะเลิกกันก็คงเสียใจไม่น้อยแต่คุณลบจุดอาจจะใช้คำพูดบางคำที่เอเรียงผิดไปสักหน่อยส่งกำลังใจให้ ทั้งสองท่านค่ะรักทั้งคุณพลอยและน้องคลอดีนและอื่นๆอีกมากมายงานนี้สาวลิเดียออกมาเคลียร์เรื่องไว้แล้วหลังจากประเด็นดราม่าที่มาจากโพสต์ของเจ้าตัวลิเดียก็ได้ออกมาโพสต์เคลียร์ผ่านทาง X Story ว่าเรื่องที่เกิดขึ้นทั้งหมดจากโพสต์ของเดียมันทำให้มีผลกระทบและมีคนเข้าใจน้องคลอดีนผิด ซึ่งเดียอยากจะอธิบายตรงนี้ว่ามันไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับน้องเลยจริงๆเดียหมายถึง in general โดยรวมไม่อยากให้ ใครดราม่าและอยากให้เคารพทุกคนตรงนี้ด้วยนะคะและก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับสื่อในเรื่องที่โพสต์ว่าไม่มีอะไร มาแค่ห่วงและห่วงพี่สาวเฉยๆสวยขึ้นมีเสน่ห์มากขึ้นเรื่องที่โสดหรือไม่ตอนนี้ให้ไปถามเจ้าตัวแต่ว่าเรื่องโพสต์ของเราคือไม่ได้ไปต่อว่าใครเป็นการพูดโดยรวมซะ มากกว่าเพราะวันนั้นได้ไปทำงานกับพลอยมีความรู้สึกว่าพลอยสวยขึ้นและไม่คิดว่าเรื่องใหญ่โตอะไรขนาดนั้นและก็อยากให้พลอยเจอความรักที่แฮปปี้เจอคนที่ทำให้เขามีความสุขไม่ได้พาดพิงอะไรถึงคลอดอินเลยอาจจะทำให้ คนคิดไปทั้งนั้นแต่จริงๆไม่มีอะไรเลยตนและคลอดดีนคุยกันแล้วว่าไม่ได้ว่าอะไรคลอดดีนเลยทางคลอดดีนก็เข้าใจและโอเคหลังจากเป็นข่าวก็ได้มีการคุยกันแล้วไม่ได้ทะเลาะอะไรกันดีกลัวว่าคลอดดีนจะ เข้าใจผิดมากกว่าก็เลยมีการโทรศัพท์ไปคุยกับน้องเรียบร้อยแล้วก็ไม่อยากให้น้องเขารู้สึกไม่ดีก็เคลียร์เรียบร้อยไม่ได้มี อะไร